สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนูช่วยได้นะคะ ใครที่เพิ่งตื่นเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่ารายการหนูช่วยได้ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจวัยอิสระนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาสุขภาพกายหนูช่วยได้ค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพใจ หนูก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ และที่ริบก็ยังอยู่กับพี่นกเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่น
Good morning ครับทุกคนต้องบอกว่าเช้าๆแบบนี้นะฮะอยากให้ท่านสดใสนะครับอย่าไปกังว่ลโรคร้ายโรคร้ายมันไม่ได้เกิดง่ายหรอก
ก ใช ใช
แล้วถ้ามัน่เกิดแล้วไม่ใช่มันเป็นเรื่องใหญ่
มันรักษาได
รัก้ษาได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาแบบมีวิวัฒนาการกันมากมาย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ โดยเฉพาะวิวัฒนาการของรายการหนูช่วยได้
วันนี้เราจะให้ท่าน รณรงค์ในเรื่องของการทานยาหอมต่อจากเมื่อวานก่อน
ใช่ ที่ค้างเอาไว้ เพราะว่าจริงๆโอ้ยมันจะเป็นความลับอะไรขนาดนั้นพี่นก
คือคืองี้ยาหอมเนี่ยผมว่าทุกคนรู้จัก
จ้า
แต่ผมว่าไม่เคยกินทุกคนหรอก
จ้า อ่ะ
แล้วเพราะคนรุ่นใหม่
หนูเคยกิน
คือยาหอมเนี่ยทำให้เลือดลมมัน balance
อืม
สมดุล นะ
จ้า
อันเนี้ยมันเป็นยาโบราณมาหลายร้อยปี
จ้า
ในตัวยาลึกๆของยาหอมเนี่ย
อืม
มันประกอบด้วยสมุนไพรไทยและจีน
อ๋อ หนูเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ครับ
มันมีจีนยังไงบ้างคะพี่นก
มีจีนพวกโกดไง
โกรธทำไมต้องโกรธหนูด้วยอ่ะ
ตระกูลโกดโมโห หิวไม่ใช่
คือบ้า
โกด โกดเนี่ยคือเป็นสมุนไพร
<laughs> ค่ะ
ทางตอนใต้ของจีน
ค่ะ
นะครับมันมีโกดเชียงโกดนู่นโกดกระดูกโกดอะไร
อืมโกรธเก่งมากนะอืมค่ะ
ชื่อเขาเยอะแยะเอาเป็นว่าอย่าไปสนใจชื่อมันยาก
ค่ะ
แล้วก็สมุนไพรไทย
ยังไงบ้างคะ
หลายชนิดแบ่งออกเป็นสูตรโดยที่ยาหอมเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มโดยที่เราที่ไม่รู้เลยนะ
อืม อืม อืม
ยาหอมกลุ่มแรกเนี่ยเป็นยาหอมที่เกี่ยวกับระบบของสมอง
ค่ะอ๋อ
นะครับ ยาหอมกลุ่มที่สองเป็นยาหอมที่อยู่ในกลุ่มของระบบหัวใจ
อ๋อนี่หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลย
นะครับ และยาหอมกลุ่มที่สามเขาเรียกยาหอมนวโกฏเป็นกลุ่มของการดูแลระบบการย่อยอาหาร และการขับลม
อ่ะ มีรวมกันไหมคะพี่นก
ไม่มี นะครับในสามสูตรเนี้ยมันจะมีอินทจักรเทพจิตนวโกฏ
อ๋อ ค่ะ
ผมว่า เราอย่าไปจำชื่อเลย
อ่ะ
เดี๋ยวจะยาก เราเอาเป็นว่าชงยาหอมเนี่ยมันชงยังไงดีกว่า
อืมอืม
ชงยาหอมให้ได้คุณสมบัติของยาหอม ไปดูแลคุณ
ใส่น้ำร้อน ใส่ผงยาหอมลงไป ชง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 กิน
ผิด
อ่ะ
ต้องบอกว่ายาหอมเนี่ยทำไมมันชื่อยาหอมก่อน
เพราะมันหอม
ถูก
อ่า
แล้วทำไมมันถึงหอมนะคุณถึงรู้อ่ะ
หนูเคยดมค่ะ
ก็ถูกอีก เพราะฉะนั้นยาหอมถูกออกแบบมาให้ชงเพื่อดมครับ
อ้า
อ่า
วไม่
ชงเพื่อดมก่อนที่จะกิน เวลาเราดม
จ้ะ
มันก็จะมี aromatherapy หรือว่าพูดง่ายๆว่า
เออ บำบัด
น้ำมันระเหย ที่เราจะสูดเข้าไป
ผ่อนคลาย
มันขยาย การหายใจด้วยช่องทางเดินหายใจโพรงจมูกเพราะมันจะมีรสเย็น
อ๋อ อ่า
เห็นไหมฮะ ยาหอมเนี่ย มันจะมีความสุขุม
เออ
สุขุมคือมันมีทั้งเย็นและร้อนอยู่ในแก้วเดียวกันนะฮะ
นุ่ม
ถ้าเราเอาสมุนไพรยาหอมมากองไว้ตรงนี้หนึ่งโต๊ะ
จ้ะ
มันก็จะมีหลายๆตัว ถ้าเราจะสกัด
จ้ะ
เอาน้ำมันมันออกมา
จ้ะ
ก็คงต้องไปต้ม
ค่ะ
ต้มนานๆเลยกว่ามันจะออกเพราะมันชิ้นใหญ่
นาน อ๋อ
เขาก็เลยบดเป็นผง
ความจริงหน้าตามันเป็นยังไงคะไอตัวยาหอมเนี่ย
โอ้ตัวยาหอมมันก็ถ้าคุณจะมองด้วยตาเปล่ามันก็กิ่งไม้ท่อนไม้รากไม้
อ๋อ
มาผสมกัน นะบดเป็นผง
จ้ะ
เสร็จแล้วเขาก็มาชงน้ำร้อน
ค่ะ
น้ำที่ชงยาหอมไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำร้อนจัดนะครับ
อื
เป็นน้ำอุ่นค่อนข้างร้อน
ม
นะครับ
ค่ะ
อุ่นค่อนข้างร้อนหรือน้ำร้อนค่อนข้างอุ่น
ค่ะ
คือเราจะไม่ใช้น้ำเดือดชงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในยาหอมมันก็จะมีเครื่องยาเย็น
จ้ะ
ที่มันระเหยออกมาได้
อ๋อเดี๋ยวมันจะถ้าใช้น้ำร้อนมันจะไม่ดี
เช่นพิมเสนกระบูน มันก็จะระเหยออกไปหมด
หมด
มันแรงไปถ้าร้อนค่อนข้างอุ่นอุ่นค่อนข้างร้อนแล้วก็คนต้องคน
จ้ะ ค่ะ
คนนานๆคนนานๆเป็นนาทีก็จะดีเพราะอะไร
นานด้วยเหรอคะ
น้ำมันของแต่สมมติเราขยายไอ้ผงละเอียดละเอียดออกมาเป็นก้อนๆพอมันโดนความร้อนเนี่ยมันจะคลายน้ำมันออกมา
ค่ะ อ่า
ถูกไหม
พี่นมให้มันกินเข้าไปให้มันไปคายในท้องไม่ได้เหรอ
เอ้ามันก็ยังไม่ได้ทำปฏิกิริยาร่วมกันนะ
ไปทำในท้องไง
ไปทำในท้องแล้วทำไมคุณไม่กินข้าวเข้าไปก่อนแล้วกินหมูทีหลังล่ะ
<laughs> ข้าวคำหมูคำ
เออใช่ไหม
อ๋อคือคือมันจะช่วยให้ประโยชน์มันออกมา
คือน้ำมันต่างๆของสมุนไพรตัวยาพูดง่ายๆตัวยา
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้ทำงาน
ค่ะ
มันถูกเก็บมาเป็นไม้แห้งอยู่ตั้งนาน
อ่า
มาบดผงโดนความร้อน
ให้มันตื่นหน่อย
ให้มันตื่นหน่อย
อ่า
แล้วในระหว่างนั้นเองครับ
จ้ะ ดม
ดมไปด้วย
คาปูชิโน่
ดมไปด้วยคนไปดมไปคนไปดมไปแม่เคลิ้มมีความสุขแล้วก็จิบกินครับ
อ่าอ่า หลับอ่ะกิน
จิบกินนะครับบางคนบอกไม่อร่อยขอโทษนะครับ
จ้ะ
มันไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับมันเป็นยา
แต่ทิวชอบทิวว่ามันอร่อยพี่นกใช่
นะฮะ ใช่ไหมคุณควรจะมีสามีสูงอายุนะครับ
<laughs> พี่นก
แสดงว่าคุณชอบอะไรที่สูงอายุมันจะได้อร่อยนะฮะ
อย่าพูดอย่างนี้ ไม่หนูชอบวัยเดียวกั
ฮะ
น
วัยเดียวกันก็พากันทะเลาะแล้วฮะดูลักษณะแล้วอะ
ห่างกันห้าปีสิบปี
อ่ะพอกินกินเข้าไปเสร็จนะฮะ ควรกินก่อนอาหารเช้า
อืม
ครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงจะดีมาก
จ้ะ
เพราะมันจะไปช่วยปรับลมในร่างกายให้เกิดความสมดุล
อืม
นะครับ ทำอย่างนี้เป็นประจำ เขาว่ากันว่าความดันจะไม่สูง เขาว่ากันว่าเป็นยาอายุวัฒนะ
ว้าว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 
อ่ะ ลองลองไปทำกันดูนะลองไปทำกันดูผมก็ทำอยู่เช้าเช้าแบบนี้ฮะเดี๋ยวใครยังไม่ได้ทานข้าวเช้าไปชงชงยาหอมก่อน
ค่ะไปต้อง ตื่นแล้วถ้าเกิดหิวมากอะตื่นมาเลยหิวสุดๆทนไม่ไหว
อุ้ย
ต้องรอครึ่งชั่วโมงเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิตื่นมายังไงก่อนค่อยๆแนะนำยังไงก่อนตื่นมา
ตื่นมาเอียงตะแคง
ตะแคงตัวลุกขึ้นทานน้ำอุณหภูมิห้อง
อ่ะ อ่า แล้วค่อยใช่
อ่ะมันก็จะรู้สึกไม่ไม่ก็หิวละ
จ้ะ
แล้วคุณก็ชงยาทาน
อ่าไปอาบน้ำอะไรอ่ะอ่า
อ่ะแล้วคุณก็ไปอาบน้ำไปแปรงฟันอะไรเสร็จแล้วก็กลับมาทานอาหารเช้า
กินข้าวอ๋อ
แล้วหลังอาหารเช้าเชื่อว่าคุณจะเกิดระบบขับถ่าย
อ่ะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่าเป็นการกินยาหอมที่ถูกต้องเพื่อปรับระบบร่างกายให้แข็งแรงแต่จริงๆวันเนี้ยเราจะมาคุยเพราะว่ามีคนส่งคำถามมาในเรื่องของปวดเข่าพี่นก
ครับ ครับ ครับ
มันเพราะอะไรพี่นก
มันก็เพราะว่าปวดเข่าไง
เพราะปวดโอเค
ปวดเข่าเนี่ย
<laughs>
จะถามว่าเพราะอะไรผมจะต้องตอบว่ามันมีสาเหตุ
อืม
สาเหตุมันมีหลากหลายเช่น
เช่น
เราใช้เข่ามาเยอะ
ใช้เข่ามาเยอะไป
ไขข้อเริ่มจะน้อยลง
จ้ะ น้ำอ่ะเหรอ
เจลลี่น้ำในเข่าเริ่มแห้งลง
อ๋อ เป็นไปตามวัยใช่ไหมคะ
เป็นไปตามวัย
มันก็คือธรรมชาติ
บางทีน้ำแห้งก็ยังไปฝืนเดินกระดูกสึกก็มี
อืม อ้าว
ต้องไปเปลี่ยนอะไหล่เลย
งั้นนี่หนูแชร์โดยตรงเลย
ฮะ
คือคุณพ่อหนูเนี่ยค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งแกมีอาการปวดเข่ามากปวดแบบเดินลงบันไดก็โอยขึ้นแค่ขั้นเดียวแกก็เอาตัวเองขึ้นมาแบบทรมานนะคะแกก็เกิดอาการซาดิสกับร่างกายตัวเองพี่น้องคือแกก็เดินขึ้นฝืนเดินขึ้นฝืนเดินลงหาย แต่ระหว่างนั้นแกก็กินแคลเซียมไปด้วย มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับแกฝืน
นานแค่ไหน
ที่แกฝืนน่ะเหรอคะอันนี้ทิวไม่ได้ถามแต่แกบอกว่าแกฝืนแล้วก็หายแต่ว่า
อันเนี้ยก็จะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอาการปวดเข่าเนี่ย
จ้ะ
บางทีเนี่ยมันเกิดแค่จากการปวดเมื่อย
อ๋อ
เกิดจากการปวดเมื่อยไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ไม่ได้เกี่ยวกับ
อุปกรณ์ไม่ได้เสียหาย เดินมากย่อตัวมากนะหยิบของก้มลงหยิบมากมากนั่งยองยองซักผ้านั่งยองยองทำนู่นทำนี่
จ้ะ จ้ะ
ลุกขึ้นมามันตึงมันปวดไง
จ้ะ
ตายแล้วฉันปวดเข่าแล้วก็มีความวิตกกังวลมีความเชื่อว่าอุ๊ยเข่าเราไม่ดีแล้วเพราะเราอายุเยอะเนี่ยมันปวดมากก็เกิดการอุปทานหรือปวดจริงก็ตามแต่
<laughs> อ่า อุปทาน อ่า
แต่อย่างที่บอกว่า เหมือนปวดหลังอะ
จ้ะ
ถ้าปวดหลังเกินสัปดาห์เนี่ยบอกให้ไปหาหมอ
หาหมอเลย
ปวดเข่า
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวมันหายเองได้ไหมได้เพราะมันเกิดจากอาการปวดเมื่อย
ค่ะ
แต่ถ้ามันสักอาทิตย์หนึ่งไม่หายสองอาทิตย์ก็ไม่หายมันหนักขึ้นอันนี้ต้องไปหาหมอเพราะมันอาจจะเกิดจากหลายโรคเช่น
จ้ะ อ๋อ
ข้อเข่าอักเสบ
อ่า
ข้อเข่าเสื่อม
อ๋อ
น้ำในเข่ามันแห้ง
ค่ะ
กระดูกมันเกิดการขบ
อุ้ยน่ากลัว
กล้ามเนื้อกากบาทที่พยุงลูกสะบ้าหัวเข่าอยู่มันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือเข่าหลวมอันเนี้ย ตรวจเองก็ได้
ได้ด้วยเหรอพี่นก
ตรวจเองได้แต่ จะให้ดีควรให้หมอที่มีความชำนาญเฉพาะด้านเป็นผู้ตรวจ
ดีกว่าเนาะแล้วพี่นกตรวจได้ใช่ไหม
นะครับ ตรวจได้เพราะว่าเราเรียนมา
งั้นก็มาหาพี่นกได้เลย
ได้เลยนะถ้าทาผมเจอก็มาได้นะฮะ
ที่
ที่เพจหนูช่วยได้
<laughs> ทักมาทักมาถาม
คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าทุกโรคเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือน
จ้ะ
หรือมันเป็นแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากการดำเนินชีวิต
แสดงว่าพ่อหนูเนี่ย
ก็เป็นได้
ที่แกฝืนขึ้นฝืนลงอ่ะคือแกไม่ได้เป็นที่ตัวอะไหล่ข้างใน
ใช่
แกอาจจะเป็นกล้ามเนื้อข้างนอก
กล้ามเนื้อปวดเมื่อย
อ่าแล้วผ่านไปสักพักก็หายไปเอง
เป็นไปได้บางทีนั่งพับเพียบนานๆแล้วเข่ามันขัดเคยไหม
อ่าใช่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 
นะก็จะลุกอุ๊ยมันเจ็บอุ๊ย
ว่ามันจะปวดนะหนูยังเป็นเลย
เอ๊ะหรือว่าฉันข้อเข่าเสื่อมยังมันไม่ได้เป็นอะไรง่ายขนาดนั้นคุณ
เอ้าข้อเข่าเสื่อมไม่ได้เป็นกันง่ายๆเหรอคะพี่นก
ไม่ได้เป็นง่ายหรอกครับ
ไม่ใช่แก่ปุ๊บเราต้องเสื่อมทุกคนนะ
โอ้ยยังก็หิ้วไม่เท้ากันทุกวันครับเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยที่อย่างนั้นเนี่ย
อ้าวแสดงว่าเป็นความเข้าใจผิดของหนู
ครับ
ว่าพอสูงอายุไปปุ๊บต้องข้อเข่าเสื่อมไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว ข้อเข่าเสื่อมงั้นพี่ก็ต้องข้อเข่าเสื่อมแล้วสิ
พี่นกเริ่มเสื่อมยัง
ยัง
อ้าวแล้วการเสื่อมเนี่ยมันปัจจัยอะไรบ้างคะ
ปัจจัยมันหลายอย่างมันขึ้นอยู่กับร่างกายของเราบางคนก็กระดูกพรุนง่าย
อ่า กระดูกพรุนง่าย
แคลเซียมน้อยกระดูกที่มันบางใช่ไหมฮะหรือวิถีชีวิต
กิน ค่ะ จ้ะ
คุณไม่สังเกตเลยว่า ถ้าอะไรที่เราไม่ได้ออกกำลังเนี่ยไม่ได้บริหารร่างกายเนี่ยมันก็จะเสื่อมถอยง่าย
อ่า
ทำไมพระภิกษุสงฆ์ไม่เห็นจะ เข่าเสื่อมนั่งพับเพียบสวดมนต์ได้เป็นชั่วโมง
เออนั่นสินั่นสิหรือว่าเขาอาจจะเป็นแต่เขาไม่บอก
ไม่ได้ โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยถ้าคุณเป็นนะคุณลุกไม่ได้
อ๋อ
นั่งพับเพียบลุกยากเลย
โอ้จริงด้วย
แต่ทำไมพระภิกษุอายุเยอะๆท่านยังนั่งได้
นั่งสวดมนต์นะทำวัดนานมาก
ถ้านั่งกราบ คุกเข่านั่งกราบชันส้นเท้าสูง
อืม
เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อที่ดี
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าถ้าสวดมนต์ทุกวันช่วยเรื่อง กล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อเข่า
ไปศึกษาวิธีการกราบพระของศาสนาพุทธ
โอ้โห
และทำท่าลักษณะนั้นคือท่ายืดกล้ามเนื้อที่ดีของช่วงขา
คือถ้านั่งนั่งสวดมนต์หมายถึงพับเพียบหรือว่านั่งถ้านั่งเทพธิดาเทพบุตร
กราบพระคือนั่ง เข่าสุนั่งหัวเข่าชิด
หนูจะต้องลงไปนั่ง
แล้วก็ส้นเท้าตั้ง
หรือลงไปนั่งให้ดูดีไหม
กราบนี่ไงก็อย่างนี้เนี่ยกราบ
<laughs> พี่นกลงไปนั่ง
กราบเพราะคุณนั่งคุกเข่าอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะหนูหนูนั่งด้วยอ่ะพี่นกนั่งหนูนั่งด้วยอ่ะ
แล้วคุณก็นั่งเห็นไหมด้าน ด้านข้างเห็นไหม
มามา
ส้นเห็นไหมเนี่ย
เรานั่งกันทุกคนอ่ะ
คุณนั่งนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าเขาเขายืดกล้ามเนื้อ
อ่าแบบนี้แบบนี้
ยืดกล้ามเนื้อตรงนี้เห็นไหม
ยืดตรงนี้
ยืดกล้ามเนื้อเห็นไหมหลังตรง
แต่มันเมื่อยเข่าอ่ะพี่นกแบบเนี้ยอ่ะ
นั่งกราบพระ แล้วเวลาเราลงกราบเนี่ยใช่ไหมเราลงกราบเนี่ยดูดิ
มาด้วย อ่ายืดหลังอีกอ่ะยืดหลัง
ยืดยืดไปด้วยนะยืดไปด้วยนะ
อ่า
ยืดไปด้วยนะ
ถ้าได้
ยืดเอวยืดหลังเลยนะ
จ้า
แล้วก็มีมือช่วยดันขึ้นด้วยนะอ่าประคองไว้เลยเห็นไหม
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยคุณลองไปลองอันนี้ก็ถือว่า
ถ้าอยากหาย
อันนี้ยืดกล้ามเนื้อละ
อ๋อ
ยืดทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะช่วยได้เป็นพื้นฐานแต่ถ้าอยากให้ยืดดีๆกว่านี้นะมันมีท่าฤาษีดัดตน
อ้าวยังไงคะพี่นก
เอ้าอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้สิพี่นก
ก็ไปหาตามหนังสือสิ
พี่นกจะไม่ดัดให้ดูใช่ไหม
โอ้ยประดัดดูถือเวลาเขากินข้าวเช้า
ไป search ได้
อ่า
ใน YouTube ฤาษีดัดตนหรือถ้าเกิดหาไม่เจอทักมาที่เพจหนูช่วยได้
ฤาษีดัดตน นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเพจหนูช่วยได้เนี่ยลงท่าฤาษีดัดตนให้เขาเลยจริงๆแล้วเนี่ยกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย
อืม จ้ะ
มันก็ช่วยให้เราออกกำลังกายได้
อ่า
ถ้าเราได้ศึกษาสักนิดนะ
ค่ะ
บางทีเราไม่ได้สนใจคู่มือการใช้ร่างกาย
เดินขึ้นบันได
เดินขึ้นบันได ก็เหมาะกับบางวัยเท่านั้น
อ่า
อย่าออกกำลังกายมากเกินไปสำหรับผู้สูงอายุหรือวัยอิสระห้าหกสิบบวกไปแล้วอ่ะ ในคัมภีร์แพทย์แผนไทยเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องการออกกำลังกาย
อ๋อ
แต่เน้นเรื่องการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ อุ้ยน่าสนใจมากเพราะว่าเดี๋ยวทิวอยากจะให้พี่นกเนี่ยสอนยืดเหยียดกล้ามเนื้อและมีข้อห้ามอะไรบ้างใครที่ไม่ควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่ควรออกกำลังกายหรือบริหารเข่าอะไรยังไงแต่ก่อนที่เราจะไปยืดเหยียดเนี่ยพี่นกบอกข้อห้ามทิวลิปก่อนเพราะว่าทิวลิปได้ยินจากพี่นกก่อนที่เข้ารายการ
ใช
ว่าใครบ้างที่ห้ามยืดเหยียดหรือห้ามบริหารออกกำลังกายเข่า
่ ก็เอาง่ายๆนะคนที่มีอาการเจ็บปวดแบบที่มีการบวมแดงประกอบ
อ๋อ
สมมุติเราปวดเข่าแล้วมันบวมอ่ะ
จ้ะ
โอ้ไปออกกำลังกายไม่ได้นะ
มันอักเสบ
ไปยืดมันอักเสบอยู่นะ
อืม
คุณต้องประคบเลยนะ
มาครบเท่านั้น
ใช่ต้องประคบเท่านั้น
ห้ามนวดด้วย
ห้ามนวดเพราะว่ามันอาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บที่มากขึ้น
อืม ใช่อันตรายอันตราย
สองก็คือไปพบแพทย์เลย
จ้ะ
ทั้งแผนปัจจุบันหรือแผนทางเลือก
ค่ะ
แล้วแต่เราเลือกนะฮะ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยแนะนำว่าควรพบแพทย์อย่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อเมื่อไหร่มีอาการบวมแดงเขียวช้ำม่วงสีอะไรก็ที่มันผิดจากธรรมชาติ
ดีกว่า อย่าฝืนเอง อืม อืม
อย่า อย่าเพิ่งยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
เด็ดขาดเด็ดขาดไม่ได้นะคะ
เด็ดขาด นะฮะ ลองไปหาหมอดีกว่า
ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
นะครับ หรือบางคนเป็นนิดหน่อยไม่อยากไปหาหมอ
อืม จ้ะ
ก็ลองใช้ระบบของการประคบ
ค่ะ
น้ำมันนวดทา
ทาได้
ทา
คือหมายถึงบวมกรณีบวมนิดหน่อยปวดนิดหน่อย
ทา
อันนี้คือทานี่กรณีปวดแบบไหนอะปวดจากอะไร
บอกว่าให้ดูสีไง
ดูสีของมัน
อ่ามันจะรู้ไหมล่ะปวดจากอะไรคุณไม่ใช่หมอ เออคุณไม่ได้มาให้หมอดูทุกคนมันจะเหมือนกันหมดได้ยังไงล่ะคุณก็ต้องไปตรวจก่อน
อ่ะทาได้
แต่ถ้าคุณเป็นไม่มาก
ไม่มาก
รู้สึกเจ็บป่วยไม่มากอยากจะลองทายาก็ทาประเภทน้ำมันนวดให้ความร้อนน้ำมันนวดมีสองสีนะฮะ
สีอะไรบ้างจ๊ะ
น้ำมันนวดรสเย็นสีเขียว
อ่า
น้ำมันนวดรสร้อนก็จะออกสีเหลืองสีส้ม
อ๋อหนูเคยเห็นสเลดพังพร
อันนั้นเขียว
เขียว
นะครับ
แล้วทานมันจะเย็นเย็นแต่ถ้าสีเหลืองปุ๊บแสบ
ใช่ อ่าถ้าอันนี้ก็คืออ่าในกรณีที่คุณต้องการให้มันเย็น
อ่า
นะครับแต่ต้องการให้มันผ่อนคลายต้องใช้ความร้อน
ความร้อน
ความร้อนก็จะเป็นตระกูลน้ำมันไพล
<laughs> นึกว่าน้ำมันพรายถ้ายาวอีกหน่อย
นะครับ น้ำมัน น้ำมันไพลน้ำมันนวดน้ำมันไพลก็จะเกิดความร้อน
พราย ค่ะ ค่ะ
น้ำมันขิงนะครับก็จะเกิดความร้อนมีครับมีน้ำมันละกำยังมีเลย
ค่ะเอ้ยมีด้วยเหรอคะมีน้ำมันพริกอื ม โอ้
น้ำมันพริกก็มี
น้ำมันพริก
ครับผม
ที่ เอาไว้คลุกข้าว
ส่วนประกอบของการน้ำมันนวดนะฮะที่มันจะก่อให้เกิดความร้อนเพราะงั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
เราอะเอาไว้ใช้บำบัดเป็นพื้นฐานพูดง่ายๆว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านติดบ้านเอาไว้เหมือนยาหม่องเลยคุณ
อืม จ้า
จริงๆน้ำมันนวดกับยาหม่องก็มีความใกล้เคียงกัน
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเราลองทาดูถ้าไม่หายหลายวันละควรหาหมอละหรือถ้ามีอาการบวมแดงที่มากขึ้นควรปรึกษาแพทย์ละไม่แนะนำให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือออกกำลังกายด้วยวิธีอื่น
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วกรณีไหนที่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้ค่ะพี่โน
ครับ ปวดเมื่อยปกติรายวัน
ปกติรายวันอะมา
ครับ รายวันก็คือคุณจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยคุณก็รู้ว่าคุณจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อตรงส่วนไหน
หนูเคยเห็นคุณแม่ไปหาหมอแล้วคุณแม่ให้ทำท่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือยืดส่วนไหนคะ
ขึ้นอยู่กับว่าเข่าเขาเป็นอะไร
เข่าปวดแล้วแกต้องใส่สายรัดเอาไว้
ถ้า อ่ะคราวนี้เข่าปวดอ่ะปวดจากอะไร
อันนี้หนูไม่รู้
ก็ใช่ไง ต้องดูก่อนไม่ใช่ว่าเข่าปวดแล้วมานั่งเกร็งขาอยู่นี้ ก็ผิดนะ
อ๋ออ่ะถ้าปวดกล้ามเนื้อ
ต้องดูก่อนว่าปวดเพราะอะไรหมอจะเป็นคนบอกคุณว่า
กล้าม
คุณควรบริหารกล้ามเนื้อส่วนไหน
อ่างั้นเป็นในกรณีที่ปวดกล้ามเนื้อแบบทั่วไป
ปวดกล้ามเนื้อแบบทั่วไป
ใช่
ก็ยืดเหยียดอย่างที่บอกไง ไปลงดูในฤาษีดัดตน
หรือสีดาตน
นะหรือนั่งกราบพระ
นั่งกรอบพระช่วยได้ก็ทีนี้สวดมนต์กันทุกวันเลย
ช่วยได้ ก็สมัยก่อนเราก็สวดมนต์กันทุกวันนะครับอ๋อคุณไม่สวดมนต์ทุกวันเหรอ
<laughs> ไม่ทุกวันค่ะ
อ๋อนี่ไงถึงปวดเข่า
แต่
พระสวดมนต์ทุกวันถึงนั่งคุกเข่าได้จริงป่ะ
จริงใช่
ที่คุณนั่งคุกเข่าไม่ได้เพราะคุณอาจจะไม่ได้สวดมนต์แบบพระไง
พอเวลาหนูไปนั่งสวดมนต์แล้วหนูเมื่อยเข่า
เพราะคุณไม่ได้ทำประจำ
อ๋อ
ร่างกายไม่ใช่ว่ายืดกล้ามเนื้อหนึ่งครั้งแล้วจะหายเลยตลอดชีวิต
ค่ะ
คุณต้องทำทุกวัน
อ๋อ ทุกวัน
การยืดกล้ามเนื้อทุกวันจึงจะมีผลให้กล้ามเนื้อมันยืดมันคลาย
งั้นพี่นกสอนคลายกล้ามเนื้อหน่อยค่ะ
คลายกล้ามเนื้อก็นั่งกราบพระไง
แล้วท่าที่พี่นกบอกเนี้ยที่บอกหนูว่าอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ
อันนั้นนะก็คือว่าสำหรับการที่คุณจะบริหาร
บริอ๋อมันเรียกว่าการบริหาร
บริหารคือเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรง
อ่ะมาทำกันเลย
มันมัน มันไม่เหมือนกันนะต้องแยกแยะก่อน
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าใครที่เป็นโรคปวดเข่าอยู่ ไม่ใช่ว่าทำท่านี้แล้วจะหาย
อ๋อ
ต้องบอกงี้ก่อนนะคุณกำลังบริหารให้กล้ามเนื้อขาเนี่ย
จ้ะ
มันมีแรงใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
อ่าไม่ใช่ยืดเหยียดนะ
อ่า
ยืดเหยียดคือท่านั่งกราบพระฤาษีดัดตน
ท่ากับพากับฤาษีดาต้น
นะแต่ถ้าคุณเกร็งขายืดไปข้างหน้าขออนุญาตท่านผู้ชมนะเกร็งขายืดไปข้างหน้าอย่างนี้นะ
จ้า
ยืดไปเท้าไปให้มากที่สุด
จ้า
มันก็เป็นการบริหาร
อืมอ่ะยืดด้วย
ตั้งแต่ต้นขาด้านบนเนี่ยนะฮะ ลงไปจนถึงกล้ามเนื้อที่ยืดปลายขา
อ
ใช่ไหมฮะเห็นืไหมฮะว่าเราเรากำลังยืดขอโทษนะฮะด้านบนเส้นด้านบน
ม จ้า จ้า
นะฮะ
ก็คือเรายืดตรงนี้ขอโทษนะคะพี่นกยืดตรงนี้เหรอ
ใช่
ข้างบนหน้าขาไปถึงไหนถึงนี่เลย
ใช่ใช่แล้วขานี่เราเกร็งอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
อ่า เวลาเกร็งเนี่ย
มันก็มันก็เก่ง
หายใจออก
อ๋อให้หายใจออกอ่ะอ่ะมาหนูทำด้วย
มันจะยากหน่อยนะ แล้วพอคุณ
อันนี้ซิกแพคจะขึ้นแล้วเนี่ย
หายใจเข้าคุณก็ผ่อนลง
อ๋อคือเวลาเราเกร็งออกแรงให้หายใจออกเอากล้ามเนื้อลงหายใจเข้า
อืม อะไรที่ออกแรงให้หายใจออก
หายใจออก
อุ๊ยมันจริงเหรอลองมาทำกันดูไหมว่าจริงหรือเปล่า
อ่ะมามา
คุณลองเอามือชกลมไป
ฮู้
อ่าแล้วคุณหายใจเข้าแล้วชก หายใจเข้าแล้วชกแรงๆดิ ทำไมมันไม่มีแรงเห็นไหม
มันเหนื่อย
แต่ถ้าหายใจออกแล้วชกแรงๆมันจะมีแรง
ฮู้ ไป
อ่าเพราะงั้นเวลาที่เราออกกำลังกาย ส่วนที่ต้องใช้แรงต้องหายใจออก
อ่ารับทราบแล้วพี่นุคะเราต้องทำอย่างเงี้ยกี่ครั้ง
คือผมอยากจะบอกว่าคุณอายุเท่าไหร่นะ
หนูอายุ สมมุติว่าอายุหกสิบ
อ้าวแล้วถ้าคนอายุแปดสิบทำเท่าคุณได้ไหม
ไม่ได้
เออมันไม่มีเกณฑ์
เอาที่ไหว
ทำเมื่อเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวละตึงละ
เอออย่างนี้อ่า
พอละ ก็หยุด
พูด
นะครับอย่าเอาตัวเลขเป็นเกณฑ์
เราต้องค้างนานไหมไม่เกี่ยวเอาที่ไหวเลย
ก็ค้างสักคืนสองคืนก็พออย่า
โอเคค่ะไม่ต้องไปกลับเนาะ
ค้างแป๊บเดียวไม่ต้องนานมากถ้าคุณสงสัยนะฮะเข้าไปในเพจหนูช่วยได้เดี๋ยวจะให้น้องทิว
ค่ะ
เอาเรื่องของการออกกำลังกายยืดเหยียดก่
ใช
ล้ามเนื้อแบบฤาษีดัดตนเนี่ยไปแปะไว้ให้คุณผู้ชมได้ทดลองทำกัน
ใช่ ใช่ ใช
นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจถามมาอาจจะสาธิตหรือเอาจะเอา
่ อืม ใช่
วิดีโอของการออกกำลังกายเนี่ยมาให้ท่านทำตาม
ใช
นะอันนี้อันนี้ดูในเพจหนูช่วยได้
่ ค่ะใช่ค่ะ
หรือใครที่มีคำถามมากกว่านี้อยากรู้มากกว่านี้ลองเข้าไปใน ไลน์กลุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าไลน์กลุ่มหนูช่วยได้
หนูช่วยได้ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา คิว อาร์ Code ให้ผู้ชมลองเปิดไลน์ก่อน
ขึ้นเลย ขึ้นเลยอ่า
เปิดไลน์ก่อนเปิดไลน์ก่อนเปิดไลน์เปิดไลน์เรียบร้อยกด home ตรงเป็นรูปบ้าน
อ่า
กดบวกมุมบนด้านขวา
ซูมได้ไหมซูมได้ไหม
กดบวกเสร็จแล้วแล้วก็มาดูตรงแว่นขยายที่เขียนว่า คิว อาร์ Code นะครั่บแล้วเดี๋ยวสแกนตรงนี้มันก็จะเด้งไปในไลน์กลุ่ม
ใช ใช่ค่ะ
คุณสงสัยอะไรคุณไปถาม
ใช
ฝากไว้
่
ผมจะมีแพทย์แผนไทยที่ให้บริการคำตอบ
ค่ะ
แบบที่แพทย์คุยกับคุณโดยตรง
ค่ะ
ใครอยากไปเห็นตัวจริงก็เดินทางไปที่พาราไดซ์พาร์คชั้นสามหรือจะไปพบหมอที่นั่นเขาจะแนะนำว่าคุณอาการแบบนี้ควรดูแลตัวเองยังไงครับ
ใช่ ค่ะ อืม ก็โดยสรุปก็คือถ้าเกิดใครหาไลน์ไม่เจอทักมาที่ Facebook หนูช่วยได้นะคะ เดี๋ยวทิวลิปส่งให้ทุกคำตอบเลย หรือใครที่สงสัยเรื่องของสุขภาพกายใจอยากจะถามอะไร หรืออยากจะแชร์ข้อมูลความรู้อะไรเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเนี่ย มาบอกหนูได้นะคะ ที่เพจหนูช่วยได้ค่ะ และยังไงนะคะ กลับมาติดตามรายการหนูช่วยได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาตีสามสี่สิบเวลาเดิมเลยค่ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ทิริปและพี่นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ ขอให้เป็นวันที่สดใสค่ะ
Good Morning กรุงเทพครับ
<laughs> คุณมาในกรุงเทพและทั่วประเทศค่ะ